ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง My Sky Gaming นะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่น Free Fire เหมือนเช่นเคยนะ และตอนนี้ เราเนี่ยมี challenge นะ ไปดู challenge กันเลย ก็คือเราจะใช้ของได้แค่จากตู้เท่านั้น ย้ำว่าจากตู้เท่านั้น นี่เกมเนี่ยใช้เงินเป็นพันอะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ผมก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะ ก็ใครพร้อมที่จะไปดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ มาตอนนี้เราก็อยู่ในด่านทะเลทรายนะครับ ก็เราก็จะไปลงที่เรือร้างนะ ก็คลิปนี้บอกเลยยากมากๆเลยนะครับ ก็คือมันยากตรงที่แบบ คือมันต้องหาเงินนะแล้วเราจะหาเงินจากไหนอะวิธีที่จะหาเงินเลยนะหนึ่งก็คือ เก็บไอเหรียญไอตรงกองห้าร้อยนะครับ แล้วก็เก็บไอเหรียญที่มันขึ้นมาที่ได้สองร้อยอ่ะ แล้วก็ฆ่าคนนะครับ ก็นี่เลยนี่คือวิธีหาเหรียญนะ ก็มันจะยากสักแค่ไหนก็ลองไปดูเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็บอกเลยว่าใช้เวลาทำมันก็ ก็ถือว่าระดับความยากนี่ให้สามดาวนะ จากห้า ก็ มันก็แบบก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ใครอยากให้มี อี พี สองก็คอมเมนต์บอกมาเลย เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าจะทำ อี พี สองไหมนะ ก็ คลิปนี้ก็มันก็แบบ ต้องใช้เงินหน่อยนะ คือแบบอ่ะมา อ่ะซื้อของจากตู้ก่อน ดูว่าว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะว่าเราใช้ได้แค่ของจากตู้นะ ถ้าเผลอหยิบอย่างอื่นนี่ก็ต้องโยนทิ้งอย่างเดียวนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีปืนนะ เพราะว่าเราจะไปซื้อ FAMAS เพราะว่า FAMAS มันเล่นได้ทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะ ก็หกร้อย FAMAS สามอะเพราะมันไม่มี FAMAS แบบ FAMAS แยกไง เนี่ยความยากของ challenge นี้ และความยากที่ยากที่สุดเลยของ challenge นี้นะ กระสุนเนี่ยแหละ กระสุนเนี่ย เรามันใช้ได้แค่สามสามแพ็คนะ เพราะว่ามันมีแค่สามแพ็คขายที่เหลือเก็บไม่ได้เลย ข้อจำกัดของ challenge นี้ก็คือกระสุนเนี่ยแหละ ยากที่สุดแล้ว ตรงเรื่องของกระสุนยากที่สุดที่ควบคุมเนี่ย ก็เราลงไปซื้อของกันเลยดีกว่า เงินก็มีครบแล้วหกร้อย ก็ลงไปเลย ตอนนี้ก็มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรภาคนะครับ มันจะมีภาคประมาณ late game นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องฟาร์มตังกันไปก่อนนะ ก็ช่วงนี้ก็มันก็แบบ อืมไม่มีอะไรหรอก ซื้อ FAMAS มา นี่ FAMAS สามครับ ไป เดี๋ยวก็คลิปต่อไปเนี่ย รอดูเลยนะ เพราะว่าสนุกแน่นอนคลิปต่อไปเนี่ย แล้วก็ไป เราจะต้องน่าจะต้องไปจากเมืองนี้แล้วนะเพราะว่าตังก็หมดแล้วที่เมืองเนี่ยไม่ให้เก็บไม่มีให้เก็บแล้วไป แล้วก็เข้าบ้านไปซื้อไปดูของไงเพราะซื้อไม่ได้ เออเราไม่นับนะไอซื้อกุญแจคลังแสงแล้วมาเปิดแล้วของอะไม่นับนะ แล้วก็แบบซื้ออะไรที่มันแบบซื้อเช่นแบบ ซื้อแบบไออะไรต่างๆให้มันแบบเอาไปปลดล็อกแล้วมันจะได้อาวุธได้อะไรอ่ะงั้นไม่นับนะครับเราจะซื้อแบบเพียวๆเลยนะก็นี่แหละยาก เหมือนกับจะเจอคนยิงไปยิงไปล้มกับล้มตอนนี้ล้มคู่กับล้มคู่ฝั่งนั้นยิงมาตั้งไอ้บอลไปครับ ชุบก่อนชุบก่อน ชุบเลยฟาร์มาสฟาร์มาสจะสู้ได้ไหมฟาร์มาส พันยาก่อนไม่ไม่ต้องพันแล้วเลือด เออพันโอ้ยไม่ต้องพันแล้วไปไปไป กับได้ไปแล้วหนึ่งคิววิ่งไปชาร์จวิ่งไปชาร์จวิ่งไปชาร์จโดนยิงสวนมากับกับตายวอเอามาเลย กับเก็บเก็บสิเก็บเก็บสิ โอ้ยชุบก่อนอ่ะเก็บหมดตี้ กี้ขึ้นโซเนีย ไป แล้วก็ก็โอ้ยโอ้ยเราปล่อยไปทำไมตรงนู้นล่ะโอ้ย มาเอาเลือดก่อน ตอนนี้ก็ คือขีดจำกัดก็คือยาแล้วก็ กระสุนนี่แหละอะไรที่มันมีขีดจำกัดในการซื้ออะ ยาก แล้วก็ปืนอะซื้อได้แค่ซองควงกับฟาร์มาสนะ ที่ดีๆนะซองควงกับฟาร์มาสมีอยู่แค่ในตู้นะ ตอนเมื่อก่อนนี่ถ้าเกิดถ่ายเมื่อก่อนนี่โอ้โหแย่มาก โอ้โหปืนที่แบบ ผมไม่ชอบเล่นปืนที่กระสุนแบบน้อยๆอ่ะและยิงและกระสุนมันน้อยๆอ่ะ โดยเฉพาะไอ้ปืนซองใหม่อ่ะที่มันยิงแล้วกระสุนมันกระจายอ่ะ ไม่ชอบเลย ไป ขับรถขึ้นเขาไปหากัฟก่อน กัฟเหมือนว่าจะเจอคนนะฮะ ตอนนี้ นี่ว่าแล้ว โอ้โหไปไป กัฟเอ้ยเราโดนยิงพันยาไปก่อน ขับรถชนไหม ได้ไปได้ไปได้ไปหนึ่งคิวยิงไปยิงไปยิงไปเลือดไอวอไอวอไอวอกับเก็บไปได้สามคิว triple kill ครับ มา ก็ขึ้นไปจะซื้อของแต่ว่าจำบ้านผิดหลัง โอ้ยเซ็งเลย แล้วแบบตอนนั้นคือแบบคือรู้ว่าตัวเองจำบ้านผิดหลังอะต้องวิ่งกลับขึ้นไปอายเลย นี่แบบตอนนั้นโวยวายมากเลยนะเฮ้ยใครเอาไอ้วอลมาตั้งอ๋อ อืม ผิดหลัง อันนี้แล้วก็มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่าเราต้องเก็บเงินไว้ใช้ถ้าเกิดเราจะสร้างอะ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วก็ไอ อันที่มันได้อาวุธอะไม่คุ้มเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่คุ้มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คุ้ม มันไม่ไม่ได้เลยนะ อันนั้นก็ไม่นับนะครับ ขึ้นไปซื้อของก่อน เราจะไปซื้อซองควงแล้วกันนะ เพราะว่า ตอนนี้ซองควงก็ อืม ก็น่าจะเป็นปืนชาร์จที่ดีที่สุดในนั้นแล้วนะ ปืนชาร์จนะ แต่ฟาร์มาสก็ได้อยู่ แต่ว่าผมเล่นฟาร์มาสชาร์จไม่เป็นเลยเล่นเป็นแต่ไกลๆ ไป เราต้องย้ายเมืองเพราะว่าเหรียญก็ใกล้หมดแล้ว มันนี้มีเหรียญแค่สี่จุดเองนะ ถือว่า เยอะอยู่แหละ ปกติเมืองอื่นเขาจะมีสองสามจุดไง อันนี้มีสี่จุดเลย โอ้ ต่อไป ไป กราฟเหมือนจะล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะ เราก็มาเอารถแล้วไปหากราฟกัน กราฟเหมือนว่าจะบอกว่าเจอคนใช่ไหม เราก็ไปช่วยกัฟก่อนเลย กัฟบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยหน่อยเจอคน เพราะว่าลงรถอย่างนี้เจอคนแน่นอน กำลังซิ่งไปครับ ตอนนี้กัฟเก็บมาได้แล้วหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง สี่คิวแล้ว สี่คิวแล้ว วิ่งไปช่วย เออไม่ใช่วิ่ง ขี่ไปช่วย มา มา ไม่โดนอีก โอ้ยกลับล้มไปแล้ว เรายิงไป ยิงไปฟาร์มัสนัดเดียวจอด นี่วันพันแมนนะไซตามะมาเดียวจอดนี่นัดเดียวจอด อยากตึงอะครับ ได้ไปแล้วสองคิวไป ก็อันนี้ก็อันนี้สงสัยว่ามันคืออะไร แต่พอแบบดูแล้วแบบมีกระสุนหนึ่งพันอะโหร้องเลย คือแบบร้องเลยอะ คือแบบเก็บไม่ได้อะแล้วแบบมารู้ตอน challenge เนี่ยอย่างเศร้าอะ ไม่เป็นไรชีวิตต้องเดินตามหาความฝันเอ้ยไม่ใช่นี่มันเพลงละ ไม่เป็นไรจะต้องไปต่อนะเพราะว่า อืมงั้นก็ เล่นเล่นเล่นชิวๆก็ค่อยเก็บก็ได้ ขี่รถมา นี่เรียกผมเรียกนะเมืองปีศาจตรงเนี้ย โอ้โห โคตรเดือดอะตอนวงมา ไปซื้อของกันก่อน ตอนนี้ก็ น่าจะเริ่มน่ากลัวแล้วเพราะว่าคนเนี่ยแบบโอ้โห สุดยอด กลับขึ้นไปแล้ว เออผมว่าผมพากมาแปดนาทีแล้ว เพิ่งใครมีใครแบบมีใคร ดูออกไหมว่าแบบเสียงผมมันแปลกๆอ่ะคือแบบโอ๊ย อะไรเนี่ย เสียงผมมันแปลกๆไปหน่อยนะไป ขึ้นรถเลย แล้วก็ไป นี้รถอย่างเท่อะครับคาคาชิแมนเฮ้ยคาคาชิเฉย นี่ก็โอ้ยหลายตังค์นะเอ้ยหลายเพชรนะสองร้อยอ่ะสองร้อยกว่าเพชรอ่ะ ตึงอยู่เลยตึงอยู่แหละไป ขับรถเล่นๆฮะตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรให้พากนะเพราะว่ายังไม่เจอคนเนี่ยเจอคนเมื่อไหร่แล้วโอ้โห ช้ำอ่ะพากช้ำเลย ก็มันก็ยังไม่ค่อยมีคนให้พากนะ แต่ว่าเหมือนจะเดี๋ยว หยุดเลย หยุดไม่ไม่ทันแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นตูม โอเค ติดเล่นมากพอแล้ว ไปขับรถต่อดีกว่า ก็เราจะขับรถแบบไม่มีจุดมุ่งหมายนะไป ไปเรื่อยๆ เพราะว่า อืม ก็ไม่มีจุดมุ่งหมายเป็นคนเร่ร่อนไปแล้ว แต่ก็เป็นคนเร่ร่อนที่มีรถอะครับโคตรตึงอะ ไป ไม่ขับตามถนนเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ย เหมือนว่ากัฟบอกว่าขอลงก่อนละกัน เลยลงตามถามเจออะไร อ๋อ ก็โหแล้วก็ไม่บอก อืมขึ้นรถแล้วนะ กัฟบอกว่าเจอสปอร์ต ไป เนี่ยเป็นนักแสดง Fast and Furious แล้วโชว์ให้ดูรถสปอร์ตเขาขับกันยังไง ไปก็วิ่งไปหารถสปอร์ตก่อน ไอ้กัฟมันไม่นั่งวะ หลอกมันเจอคนนะ เลี้ยวรถแบบอย่างเทพ วิ่งไป เอ่อ ไหนวะคน เห็นเจอใครดิ เอิมเหมือนว่ามันจะใช้วิชาหายตัวเลยฮะ ก็ ไปตามล่ากันต่อ อืม ก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะสิ แต่ว่าจากการคาดคะเนแล้วน่าจะอยู่ข้างบนหอประภาคารแน่เลย เราลองไปดูก่อนไหม กัฟบอกว่า น่าจะใช่ แบบนี้มันชัดมาก ไป ก็เราต้องไปหามุมยิงดีนะ นี่ว่าแล้ว ต้องโดนแล้วมา ก็มาซื้อปืนตะขอก่อนเลย ว่านี้ เราจะใช้ปีนขึ้นไปข้างบนนะ เพื่อจัดการมันหรือว่าเราจะยิงมาจากข้างล่าง ไป ก็ตอนนี้ก็ เนี่ย ตรงเนี้ยเริ่มเป็นแดนปีศาจขึ้นทุกทีทุกที วงยิ่งบีบ คนยิ่งเยอะ โอ้โหยให้ดูดิ ตอนเนี้ย คนเหลือสิบสองคน แต่โหทำไมวงมันใหญ่วะเห็นเลย อย่างน้อยก็มีคนอยู่กับเราสองคนตรงนี้แหละ ไป ยิงไป ฟาร์มาส นี่ก็ห่วงกระสุนจะหมดมาก ล้มไปหนึ่ง เพื่อนมันชุบได้หนะเพราะมันมีสองคน รีบวิ่งไปแล้วไอเอาปืนตะขอยิงแล้วขึ้นไปซะ แต่ว่าเหมือนจะทำไม่ทันนะ เพราะว่ามันน่าจะชุบเพื่อนมันเสร็จแล้ว กัฟบอกว่ามีตัวข้างหลังต้องไปดูข้างหลังก่อนไป แล้วก็วิ่งมา แล้วจัดการมันแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดข้างหน้ากับข้างหลังอะผมเลือกข้างหลังนะ โอ้โหข้างหลังนี่ โคตรน่ากลัว นึกว่าเกมสยอง แต่ตอนเนี้ยข้างหน้าหายไปแล้ว สยองของจริงอันเนี้ย ไป แล้วก็รีบหนีก่อน เพราะว่าวงเริ่มมาแล้ว ก็ไปครับ นี่ก็ อ่าเก็บเหรียญก่อน แล้วก็วิ่ง ไปเดี๋ยวเราก็ต้องออกจากกำแพงนี้ก่อนนะ ไปเดี๋ยวเราปรับ speed นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีบวิ่งไปหาไอ้กัฟแล้วไปเจอกัน
I believe I can fly.
ไอ้กราฟไปช่วยด้วยโอ้โหเมื่อกี้โดนชนจังๆเลย เนี่ยโอ้โห มาช่วยหน่อยกราฟเจอคนอีกไปกราฟเก็บหมดตี้แล้วไปวิ่งมาเร็วเร็วจะตายอยู่เร็ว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 ตายวอสวย ชุบได้ยังไม่ตายสักรอบเลยนะครับโคตรตึงอะ แต่ว่าโอ้โห อืม ก็พูดไปงั้นแหละขอโทษครับ ก็แล้วก็ หนีไปเรื่อยๆนะเพราะว่า กระสุนเราเนี่ยน้อยลงทุกทีทุกทีนะ อย่าลืมนะครับ เราไปไปที่ เดี๋ยวแป๊บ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  เหมือนจะเจอคนแวบแวบ ผมนี่ตามล่าอย่างเร็ว นั่นไงว่าแล้ว ปืนตะขอ กลับเก็บไปอีกได้อีกหนึ่ง นั่นไงยิงไปยิงไปโมโค มาวิ่ง วิ่งเลย อ่ะ ปืนตะขอยิงไป เกี่ยวไป ฟึบ อ่ะฟาร์มัส สาธุอ่ะยิงไปยิงไปจะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วโอ้ย จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วมายิงมาอ้าวอ้าว ไอ้กับ ได้ นี่นะ มาทำผมอย่างนี้ใช่ไหม เจอกัน นี่ไงล้มไม่ไปชุบไม่ เออชุบชุบก็ชุบวะ วิ่งเลยวิ่งเลย ตายตายปล่อยให้ไม่ตายอย่างนี้ <laughs> ชุบทันโอ้โห เลือดไม่มีแล้วไปครับตอนนี้ก็ วงมา เราไปวิ่ง แผนที่ขยายแล้วแสดงว่าวงเริ่มเล็กมากๆคนเนี่ยเหลืออยู่แค่ห้าคนศัตรูเราสามคนนะ ไปเราจะชันบูย่าไหม ไปดูพร้อมกันเลยครับ มาเลย มาเลย ขึ้นไปข้างบนแล้ว เหมือนว่าเราจะเจอคนนะเขาเหมือนจะหลบอยู่หลังบ้าน โอ้ย มาเจอทำไมนะเหรียญห้าร้อยตอนนี้ ตู้โอ้โหไม่มีตู้ไหนอยู่ในวงเลย ไป แล้วก็หาจุดยิงเขาเรื่อยๆนะนั่นไงได้แล้วเราก็โดนยิงกลับมาเหมือนกันดีตายวอชิบะทัน ใช่วะเฮ้ยใช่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  เราก็ไป ก็หลบไปหลังบ้านปั๊มยากันเถอะโอ้โห เลือดขนาดนี้ อ๋อไม่มียานี่เองไอ้กราฟให้ยามา อุ้ยอุ้ยระเบิดแสกหน้า เราวิ่งมาหลังบ้านนะ จากห้าคนเหมือนเขาจะสู้กันนะ เหมือนเขาจะมีสู้กันแล้วก็ตอนนี้เหลือสามแล้ว เหมือนเพื่อนเขาจะตายวงแล้ว สามคนนี้ ศัตรูละหนึ่งคนโอ้ชิวๆยังไงก็ชนะแน่นอนทรงเนี่ย ปัญหาก็คือเนี่ย เกมสยองขวัญมาอีกแล้ว ดูนะในเกมสยองขวัญเลยเนี่ยนึกว่าเล่นซ่อนแอบโอ้โห กลับโดนยิงลงไปเรายิงไป ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็ไม่ต้องถามผลนะครับก็คือตายครับไปขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ